จากกรณีที่มีรายงานว่าไทยเร่งเปิดพอร์ตแรงงานใหม่หลังพนมเปญปิดชายแดนเองจนเศรษฐกิจชะงัก สงครามชายแดนที่พนมเปญคิดว่ากดดันไทยให้เจ็บตัวกลับกลายเป็นว่าตัวเองเจ็บยิ่งกว่า แรงงานกัมพูชากว่าเกือบ สองแสน คนเผ่นกลับบ้าน ภายในไม่กี่สัปดาห์ ส่งผลให้ตลาดแรงงานไทยสะเทือนหนัก แต่สะเทือนกว่านั่นก็คือเศรษฐกิจกัมพูชานั่นเองแรงงานที่กลับไปส่วนใหญ่ไม่มีงานรองรับ เพราะโรงงานในกัมพูชาหยุดผลิตจากปัญหา supply chain และไฟฟ้าดับบ่อย พอไม่มีรายได้ ส่งเงินกลับบ้านไม่ได้ ชาวบ้านหลายพื้นที่เริ่มบ่น กลับมาก็ไม่มีงานทำ ทำไมไม่อยู่ฝั่งไทย ภาพนี้สะท้อนให้เห็นว่า การเมืองของฮุนมาเน็ตที่เล่นเกมแข็งกับไทย กำลังย้อนสอนเข้าหาประชาชนของตัวเองฝั่งไทยแม้ขาดแรงงานในช่วงแรก แต่ก็ขยับตัวไว ครม.รีบไฟเขียวแผนหาแรงงานทดแทนจนวันนี้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงแรงงานได้เปิดให้แรงงานมาลงทะเบียน โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าว เพื่อทดแทนแรงงานที่ขาดหายไป ที่เกิดจากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนที่ผ่านมา โดยจะมีการกระจายไปตามกลุ่มประเทศเดิม ไม่รวมเขมร และเพิ่มเติมนำเข้าแรงงาน แฮชแท็ก ศรีลังกา หนึ่งหมื่น คน มาร่วมทดแทนแรงงานเขมรที่หายไป พร้อมกับเร่งเจรจากับลาวแล้วก็เวียดนามรวมถึงบังกลาเทศ เพิ่มอีกหลายหมื่นตำแหน่ง ล่าสุด เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ทางเพจเจเด็ดสิบเอ็ดทิศ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ผมไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบเขมรนะ จริงๆผมเกลียดพวกมันต่างหาก พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของการเข้าทำงาน เพื่อทดแทนแรงงานเขมรของ แฮชแท็ก แรงงานผู้ลี้ภัยชาวกะเหรี่ยงสัญชาติพม่า และชาวปากากยอนจำนวน สองร้อย กว่าคน ที่อาศัยอยู่ที่ศูนย์ผู้ลี้ภัย ต้นยาง อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี งานที่ทำคือการเก็บลำไยเพื่อการส่งออกของจังหวัดจันทบุรี ในพื้นที่สวนจังหวัดจันทบุรี โดยรายได้ในการเก็บลำไยในแต่ละวันจะได้ไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท แต่เนื่องด้วยเพราะลำไยที่มีเยอะ และแรงงานไม่เพียงพอ จึงต้องหาแรงงานทางเลือก ซึ่งรวมทั้งแรงงานคนไทยเองก็ด้วย ที่ก็รับเพิ่มเพื่อทดแทนแรงงานเขมรเช่นกัน แต่ก็ยังไม่เพียงพอ จึงต้องหาทางเลือกเพิ่มด้วยวิธีการใช้ผู้ลี้ภัยเหล่านี้สำหรับการหาแรงงานเพิ่มในส่วนที่หายไปของแรงงานเขมร การนำแรงงานดังกล่าวออกมาในขั้นตอนต่างๆ ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของภาครัฐ ตามสเต็ปของกฎหมาย โดยแรงงานเหล่านี้ไม่รวมคนไทยนะ จะต้องเสียค่าใช้จ่ายรายละ สองพันสองร้อย บาท โดยที่ แฮชแท็ก นายจ้างช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่ง ปล.เคสนี้ถูกขับเคลื่อนการประสานงานกับเอกชน และดำเนินการผ่านภาครัฐ โดยนางสาวยานธิดาบัวเผือน สสจังหวัดจันทบุรี พรรคประชาชนนะครับ เมื่อทำดีมีไอเดียบังเจิด ผมก็ไม่รีรอที่จะชมและสนับสนุน และเอาไปเล่าให้กับผบช.ฟังแหละ ไม่ว่าพรรคไหนก็ตาม แต่ยังไงน้ำแข็งนั่น ไม่เอานะ แรกๆก็ดีอยู่หรอก แต่หลังๆมานี่ พอเริ่มเก๋าหน่อย เริ่มมี connection หลายฝ่ายหน่อย ก็กลายเป็นวันๆหาแต่เรื่องแต่แสง จนขาข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว ยังไม่รู้สึกตัว ถ้าใครที่อ่านเพจผมมานาน จะต้องจำได้ว่าผมโพสต์หลายครั้งแล้วว่า ฝ่ายความมั่นคง เรามีแนวคิดที่จะนำ แฮชแท็ก แรงงานกะเหรี่ยง ทุกก๊ก แฮชแท็ก มอญ เข้ามาในระบบถูกต้อง แฮชแท็ก เพื่อนำมาทดแทนแรงงานเขมรแบบถาวร โดยที่จะเริ่มทำไปทีละเล็กทีละน้อย จนทดแทนได้ทั้งหมดทุกส่วน โดยจะเริ่มเน้นที่แรงงานระดับล่างสุดก่อน ซึ่งนั่นก็คือ แฮชแท็ก แรงงานไร้ทักษะ ซึ่งมีจำนวนมากที่สุด ซึ่งเคสนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งครับ เดี๋ยวเดือนธันวานี้จะมีเคสแบบนี้ใหญ่กว่านี้อีกหนึ่งเคสครับ ในขณะที่สถานการณ์ชายแดนบริเวณจังหวัดสระแก้ว ก็มีการเข้มงวด มีการตรึงกำลังตรวจเข้ม ด่านในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่ง โดย Facebook วาสนานานุ่วม ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีปิดด่านสนิท แม่ทัพภาคที่หนึ่ง สั่งตรวจเข้ม มาตรการการคุมด่านชายแดน เฝ้าระวังการลักลอบเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมาย ชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดสระแก้ว ตรึงกำลังตลอดแนว โดยทางกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่หนึ่ง ปฏิบัติภารกิจ สกัดกั้นการลักลอบเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมายในทุกรูปแบบ รวมไปถึงการควบคุมการปิดด่าน หรือจุดผ่านแดนทั้งหมด ในพื้นที่เขตชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้ว ทั้งจุดผ่านแดนถาวร สามแห่งได้แก่ ด่านบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ ด่านหนองเอี่ยน อำเภออรัญญประเทศ และด่านบ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด ส่วนจุดผ่อนปรนทางการค้า สองแห่ง คือ ด่านบ้านตาพระยา อำเภอตาพระยา และด่านบ้านหนองปรือ อำเภออรัญญประเทศ โดยเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ซึ่งปิดช่องทางผ่านแดนทุกกรณี นอกจากนี้ หน่วยเฉพาะกิจที่ สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง และหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสาม ร่วมกับหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ ตั้งจุดตรวจ จุดสกัด บริเวณพื้นที่รับผิดชอบ ทั้งในอำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญญประเทศ และอำเภอคลองหาด รวมถึงจัดชุดลาดตระเวนเฝ้าตามช่องทางธรรมชาติหรือพื้นที่เสี่ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันและป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายในพื้นที่ที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศต่อไป โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกแปด จนถึงปัจจุบัน มีผลการจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน แยกเป็นสัญชาติไทย สองร้อยสิบเอ็ด คน สัญชาติกัมพูชา สองร้อยห้าสิบสี่ คน และอื่นๆอีก ห้าสิบแปด คน โดยประสานฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการสอบสวนขยายผลตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้พลโทวรยศ เหลืองสุวรรณ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง กำชับให้กองกำลังบูรพาดำรงความเข้มงวดในมาตรการการรักษาความมั่นคงของชายแดนในทุกมิติ ตลอดจนมาตรการการควบคุมด่านชายแดนและเฝ้าระวังการลักลอบเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมาย พร้อมกับสั่งการให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์อย่างรอบคอบและรัดกุม